คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมถ่ายทอดสดการแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม เยาวชนชาย แชมป์กีฬา เจ็ด HD สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ ณ ลานกิจกรรมบล็อกไอสยามสแควร์ค่ะ ยิ้มให้ได้แม้ในวันที่ไม่มีเรื่องให้ยิ้มนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมภาพยนตร์จีนชุดดาบพิฆาตกลางหิมะ ต่อด้วยละครชุดบ้านไร่สายสมรค่ะ
ไม่ว่าเรื่องใด
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ ต่อด้วยรายการหนทางพารวยค่ะ เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานทั้งปลอดภัยและประหยัดพลังงานนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดบ่วงหงส์เสนอให้ชมเป็นตอนแรก ต่อด้วยรายการมิตรรักทั่วไทยค่ะ การปล่อยมือไม่ใช่การยอมแพ้ ถ้าเราพร้อมเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการสเก็ตข่าวสเปเชียล ต่อด้วยถ่ายทอดสดมวยไทยเจ็ดสีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการเปิดจอจ้อข่าว จบแล้วชมยอดภาพยนตร์นานาชาติ เสนอภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อน ต่อด้วยรายการถกไม่เถียงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อน ต่อด้วยรายการถกไม่เถียงค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสี จบแล้วชมซีรีส์ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอค่ะ ปิดสวิตช์ให้เป็นนิสัย ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการชุมทางฮอตโชว์ ต่อด้วยละครชุดบ้านไร่สายสมรค่ะ ความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการไทยรักสุขภาพค่ะ ถึงจะสูญเสียแต่อย่าสูญสิ้นกำลังใจนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดฤทัยบดี จบแล้วชมละครชุดพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมห้องข่าวพักเที่ยง จบแล้วชมรายการยิ่งคุยยิ่งลึกค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง เจ็ด HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการเจ้าข่าวเช้า จบแล้วชมรายการเช้านี้ที่หมอชิด ต่อด้วยรายการสนามข่าวเจ็ดสี รายการสนามข่าวกีฬา และรายการเงินทองของจริงค่ะ